ราชเดินนำราชดำเนิน เป็นหนังสือที่อาตมาว่าบรรยาย โดยอาศัยภาษากวีนะ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งประทับใจท่านทั้งหลายเห็นภาพคนคนหนึ่งที่ลงจากแผ่นดินนะแล้วก้มกราบแผ่นดินไหม มีแม่กำลังพูดถึงลูกคนนั้นว่า อย่าดื้อรั้นดันทุรังไปเลยลูกเจ้าเห็นผิดเป็นถูกไปทุกเรื่องทั้งการบุญการบ้านจนการเมืองมีแต่เขื่องโขงบ้าอัตตาตน บ้าอำนาจใช้อำนาจเข้าจัดการจนเสียบ้านเสียเมืองเป็นเบื้องต้นเอาความรวยช่วยตัวยิ่งมัวมนแล้วจะช่วยคนจนได้อย่างไร เอาความรวยช่วยตัวยิ่งมัวมนแล้วจะช่วยคนจนได้อย่างไรเอาเงินซื้อสารพัดไม่ขัดสนแต่จะซื้อใจคนหาได้ไหมอัปยศอดสูรู้แก่ใจจะโยนผิดให้ใครไม่พ้นตัวเอาเงินต่อเงินตั้งขึ้นบังหน้ายิ่งชั่วช้าสามานกบาลหัวยิ่งโหดเหี้ยมอำมหิตมิดมืด ยิ่งโหดเหี้ยมอำมหิตมืดมิดมัวยิ่งสะท้อนความกลัวของตัวเองฟังนะยิ่งโหดเหี้ยมอำมหิตมืดมิดมัวยิ่งสะท้อนความกลัวของตัวเอง ยิ่งใช้ความชั่วช้าป่าเถื่อนถอยความเป็นคนยิ่งน้อยร่อยโหรงเหรงเหมือนนกพรากจากรังยิ่งวังเวงตะเลิดตะเลงหลงทิศบินผิดฟ้า เนรคุณสูญสิ้นแผ่นดินแม่ หนทางแก้ผิดบาปที่หยาบหนา คือต้องรับโทษกรรมตามเวลาแต่อย่ามากราบแม่แม่ไม่รับนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ นี่คือกวีนะเพราะนั้นคำถามว่าหรือไทยจะสิ้นกวีศิลป์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสซึมซับประทับบทกวีดังว่านี้เราจะมีความรู้สึกว่าไทยยังไม่สิ้นหนังสือราชเดินนำราชดำเนินเนี่ย ที่ปรากฏอยู่ในมือนี้เป็นหนังสือที่ทาง ASTV จำหน่ายเผยแพร่ และท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ซึ่งเป็นผู้ประพันธ์หนังสือเล่มนี้ได้มอบให้กับ ASTV กึ่งหนึ่ง นะคือ 50% เลยทีเดียวนะ ฉะนั้นอาตมาพยายามที่จะไปหาที่อื่นมาเผยแพร่ก็ลำบากนอกจากไปที่ ASTV ไม่ทราบว่าที่ธรรมทัศน์สมาคมจะยังมีอยู่หรือไม่ ถ้าอย่างไรลองไปสอบถามที่ธรรมทัศน์สมาคม นะดูสิหนังสือเล่มนี้เล่มละ120 บาทก็เป็นเรื่องของการเผยแพร่
เดี๋ยว ขอแทรกนิด
คือผมไม่
ฮะ
หนึ่งครับ
ขัดคออะไรท่าน
เดี๋ ยวอะไรนะ
คือเมฆเนี่ยมันลอยผ่านมันก็ทิ้งไอ้น้ำความชุ่มชื่นไว้ให้ต้นไม้
สาธุ
คือ
มันก็
สาธุนะ
ตอนนี้มีงานสัปดาห์หนังสือก็มีหนังสือเล่มนี้จำหน่ายครับ
อ๋อ
ที่งานสัปดาห์หนังสือศูนย์สิริกิติ์ครับ
ที่ศูนย์สิริกิติ์
อะไรบูธ F Food เนี่ยนะฮะ11 มีจำนวนจำกัดครับ
F Food 11 ที่ศูนย์สิริกิติ์งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
F11 ครับ
F11
บูธหนังสือ F11
อ้าว แล้วหนังสือเล่มนี้ที่ประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้มีเสียงเรียกร้องกันเยอะมากกวีนิพนธ์ของอังคารกัลยาณพงศ์ ซุ้มอยู่บริเวณด้านนี้ ด้าน เผยแพร่สื่อของสันติอโศกขณะที่โฆษณาหนังสือท่านอังคารเนี่ยจะได้ยินเสียงท่านอังคารพูดตลอดว่าอย่าไปโฆษณา อย่าไปเรียกร้องอย่าไปอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งนี่คือธรรมะนะ คนมีธรรมะจริงๆเนี่ยจะไม่พยายามแสดงความต้องการนะของตนเองเพราะนั้นการที่ท่านอังคารบอกกับอาตมาอยู่เสมอเวลาหยิบหนังสือของท่านมาเผยแพร่เนี่ยอย่าไปเรียกร้องเลย อย่าไปโฆษณาเลยอย่าไปบอกเลย
ที่จริงอุ่นเรือนเขาทำนะ
ที่แล้วมีเสียงกระซิบบอกที่จริงอุ่นเรือนเขาทำนะผมไม่ได้ทำหรอกนะอุ่นเรือนคือแม่บ้านนั่นแหละซึ่งเป็นคนที่รู้เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวเพียงอย่างเดียวอะท่านอังคารรู้สึกจะทอนสตังก็ไม่เป็นมั้งเท่าที่ทราบอะนะ
ผมทอนเป็นดวงดาว
ผมทอนเป็นดวงดาวทอนเป็นเพชรพลอยอะนะ นั่นแล้วก็หนังสือเล่มนี้จากผู้ที่สนับสนุนงานท่านอังคารมาตั้งแต่ตอนต้น เสียงจากปัญญาชนสยามวัย77เพิ่งครบ77ปีเมื่อวานนี้นะ แล้ววันนี้ท่านก็มาฉลอง77ขึ้นรอบ78วันนี้ที่นี่ที่สันติอโศก เสียงจากปัญญาชนสยามวัย77ปีส.ศิวรักษ์ แต่นั้นก็ขอให้พี่น้องจงซึมซับประทับใจตรงนี้ไว้
สุดสูสังลภเตปัญญังนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกผู้มีปัญญานี่ฟังด้วยปัญญาฟังด้วยดี ไม่ การฟังด้วยดีนี่คือหนึ่งไม่ฟังด้วยอคติ สองไม่ฟังด้วยอัตตา ฟังด้วยอัตตาก็คือฟังด้วยความถือดีฟังด้วยความถือตัว ไม่มีปรโตโคสะนะไม่มี การยอมรับฟังผู้อื่นบ้าง แม้ศัตรูของเราก็ต้องฟัง คนที่มีภูมิธรรมมีปัญญาที่ดีเนี่ยไม่ไป ดูถูกดูแคลนใคร คนด่าเราเนี่ย โอ้โห เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะถ้าคนที่เขา จับเรื่องด่าของเราเนี่ยจับเรื่องด่าเรานี่โดยเอาความผิดของเราไปด่าจริงๆจังๆเนี่ย มันเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยที่เราจะได้รู้ตัว นะ คนเราเนี่ยอย่าบันนึกว่าเราเองเรารู้ความดีหรือว่าความจริงของเราทั้งหมด ไม่จริงหรอกนะคนอื่นสามารถที่จะมองในเราได้เราจะต้องรับฟัง นะเพราะการฟังวันนี้อาตมาว่าผู้มีปัญญาผู้ที่ตั้งใจฟังดีๆไม่มีอัตตาไม่มีอคติฟังวันนี้ จะได้รับประโยชน์มาก นะอาตมาว่ามากกว่าไอ้ที่ไปฟังอะไรแต่อะไรที่โอ้โห ขออภัยเถอะอาตมาสังขารจิตมันไม่ดี มันไปดูถูกเขาว่าเขาศึกษามามากๆระดับสูงๆอะไรมาเข้าแถวกันพูดอะไรเนี่ยอาตมา บอกความจริงให้ฟังเลยสังขารจิตอาตมาเมื่อกี้นี่มันคิดอย่างนั้นไม่พูดออกไปละนะคือพูดไปแล้วล่ะจริงๆอ่ะ